มาต่อกันเลยในควิด ควีนแมนอันนี้ล้อเลียนเรื่องอะไรวะ อันนี้ไม่แน่ใจล้อเลียนเรื่องอะไรอ่ะ อืมอืม โอ้ย อืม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  ปีดเอออ่ะ กูขอเก็บหน่อยไม่ได้เหรอ ในที่สุดก็มาจนได้แฟนของยูจินกิ๊กก้าววุ่นวายมากเลยเลยระวังด้วยล่ะ โอเค เดี๋ยวใช่ไหมสักครู่นะกูหนี ไปละ ไปไหนสัตว์ เดี๋ยวจุด อาวุธเป็นล่มด้วยนะ นี่ทำอะไรอยู่เพิ่งมายูจินรอนานแล้วนะรีบไปที่ฉากแล้ว สายเว้ย เก็บของก่อน ผู้กำกับมา เอาล่ะทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมทุกคนพร้อมแล้วซีนนี้เป็นซีนที่หน่วยปฏิบัติการลับฮาร์ด แบรี่ฮาร์ดต้องไล่ล่าผู้อันธพาลที่กำลังก่อกวนที่บนจุดสำคัญใช่นี้คือที่เราพาสุเกะปะปะ เดี๋ยวเลยห้างานเริ่มถ่ายกันเลย อ่าทางก็ full stop แล้วก็อ่านเองแล้วกัน Ready action พ่อข้าคือควิดแม่ งั้นเหรอ ฟังเพลงแม่ง จุดจุด ฟังเพลงพยักหน้า ข้าแล้วข้าต้องเป็นทายาทของพ่อใช่ไหม ฟังเพลง เอ้ย พยักหน้า แต่ข้า เลดเอ็ดดี้ <coughs> เจ้าขโมยรถของข้าไปข้าเลยก็ต้องให้มาช่วยรีดร้านนิสัยเจ้าหน่อย ต่อให้แม่เจ้านั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก เจ้าอันธพาลข้ารักเอ็ดดี้มากกว่าเจ้าอีก เอ็ดเอ แบดดี้อย่าทิ้งข้าไป เพื่อนของเอ็ดดี้เหรอ เอ๋ โอ้ยแม่ของเอ็ดดี้ละเออ ข้าต้องขอคุณเจ้าออกไปเงียบๆได้ไหม ว่าไงนะไปซะเถอะแบรี่ ข้าไม่ได้รักท่านอีกแล้ว ช่างแม่งเพิ่งจะทำให้ดีกว่านี้สิ ขอบคุณอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไม่ได้ช่วยมินิแอนดี้ ข้าต้องดื่มบาร์และโซดาแสงหวานใจนี่ ลุงควรอยู่ห่างๆไว้นะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวน่ะ ข้าไม่ได้ล้อเล่นนะไปเถอะ <coughs> ถ้าอยากได้แฟนเด็กๆสาวๆก็ต้องไปที่อาณาจักร ดันเจียนเซ่ <laughs> เมทเนอร์ ฮะ มันชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ แมน ว่าไงนะ จับไว้ ควายอะไร อะไรห้าวไอ้สักห้าวไอ้สึก คัด ฉากนี้สุดยอดไปเลย เลิกกองได้ ค่ะ แม่งก็ไปอย่างสิ้นหวัง ถ้าผู้กำกับข้าขอคุยด้วยหน่อยสิ ถ้าตอนสุดท้ายก็ชาติหน้านุ่น โอ้ยูจินไปด้วยกันสิ ถ้าอันสุดท้ายก็ชาติหน้านุ่น อันที่สามก็ชาติหน้าเหมือนกันแหละ ไม่ใช่ อันที่สี่อ่ะ อันที่ห้าชาติหน้า อันที่สี่หวังว่า <laughs> มีอะไรจะพูดเหรอ นักแสดงรอบนี้คือใครเหรอ ก็เจ้าไงล่ะ ข้าได้เป็นนักแสดงนำจริงๆใช่ไหม ใช่สิ แน่นอนอยู่แล้ว ไม่นักแสดงใช่คนไหนโดดเด่นกว่าเจ้าอีกแล้ว แต่ทำไมฉากเมื่อกี้ถึงบทการเดียนนั่นมากกว่าบทข้าล่ะ เอ่อ แต่บทนะ ถ้างั้นข้าจะรอดูว่าข้าข้าจะมีเยอะแค่ไหน ขอตัวก่อนนะ <laughs> ไปซะแล้วแฮะ <laughs> ทำไมวันนี้ยูจินดูอารมณ์ไม่ดีขนาดนั้นเลยนะ <coughs> อันนี้ก็ <laughs> นี่หรอหรือไงมันแค่ตกแต่งเหรอ อ๋อเผื่อเต็มสวรรค์กาซึ่งดี แห่งบริวูดบริวูด ก็ลาเทนวันนี้คือเสียงที่มีพลังจากไอดอลผู้ลึกลับ สวัสดีบริวูดทุกท่าน คนส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้นี่ใคร นี่คือท่านเอวาของเราเอง นางฟ้าร้องเพลงแบบนี้หรือเปล่าเลซินยินดีที่ได้พบรักเลซินเลซินเลซิน สุดท้ายคือการรับเชิญพิเศษในกลุ่มนี้วิจัยปากาล่าเฮียยุฟูจิสกะ ไป โอ้มาสนุกเลย มาเรียกว่าการเล่นเริ่มปฏิบัตินี้ ข้อความของข้อแรกคือเจ้าหญิงการลมเพลผู้มาจากภูเขาซินิวิ่งโอ้ว้าวว้าวเอลซ่าแหละสวัสดีค่ะ แบคคอแบคคอแบคฟักเกอร์กูไม่สนแม่งเลยไอ้เสีย พอสวรรค์น่าทึ่งจริงขอบคุณค่ะ <laughs> มันจะล้อเลียนในตรงบทแปดได้แหละเอาล่ะข้าผู้กำกับขอไปได้เลย มันล้อเลียนในตรงที่ไหนรู้ไหมคะผู้ชมลูกสาวของเจ้าปีศาจลาวี มันลอยไปว่า let me go แล้วกูว่าปล่อยกูไป <laughs> ยังขับไม่หายเลย อาจ๊ะ <coughs> อืมเตี้ย ปุ่ม <coughs> ทำดีมากลาวี พลังมหาศาลเป็นพลังที่สุดยอดมาก ขนลุกเลยอ่ะเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วล่ะ โอ้ย เอาล่ะเชิญผู้แข่งขันต่อไปเลยจ๊อบนักเวทราชินีกุล ไอ้นักเวทต้มตุ๋นนี่ไอ้เหี้ยข้าจะเรียกหมาป่าที่มีเขี้ยวแหลมโคกมา <laughs> หมาชิบะ กูว่าแล้ว <laughs> ข้าจะเรียกสิงโตราชันแห่งสัตว์ออกมาใครวะ โอ้ยแมว คราวนี้ข้าจะเรียกสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดโลกออกมา กระต่ายเนี่ยนะ กูเอ๋อเลย เจ๋งมากแล้วเป็นน้ำมันที่ยอดเยี่ยมใช่เป็นแหล่งที่สิ่งมีชีวิตน่ารักขนลุกใช่ไหมเลยนะน่ากลัวมากสมเป็นนักเวทอาณาจักรจริงที่จริงพวกคุณรู้นี่โอ้ไม่สนุกเลย ว้าว อาณาจักรแล้วสิ่งวันนี้มีเพียงเท่านี้มา เป็นกรรมการเลยดีไหมแบบนี้มันต้องติดแข่งกันเลยนักนะบริวารนี่เงียบหมดเลยนะ นะเส้นนะเส้นโอกาสดีคุณที่มานะ เงียบ ไม่เห็นจะผู้วิจัยสักคำและยิ่งเท่าเดิมหางั้นรีบไปเถอะ ทุกคนรู้อะไรไหมครับ ถ้าเราพูดถ้าเรา พูดสิ่งตรงกันข้ามกับที่ ในในไอดีหลักของผมอะ อืมอันนั้นนะผมอะพูดดูถูกไปซะเต็มที่เลย จริง ดูถูกซะเต็มที่ ไม่เหลือที่อะไรเลย ไม่ซื้อ ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยแต่อันนี้มันก็จะบ่นว่าไม่สนุกเลยมาไปเลยอือหือ what the fuck กูนี่งง งงเลยกูนี่งง ที่แรกก็ว่าอะไรของมันวะ แจกของไอ้นิวงั้นกูขึ้นไปแล้วกัน ปึ๊บ <laughs> อืมอืมอืม ฟูจิสกะคือชื่อนามสกุลของอวตารผมเนี่ยแหละนะ จริงๆอะชื่อว่าลีน่าแหละ ลีน่าฟูจิสกะ ไปดิจ้ะตกก็ไปละ ให้กูสู้คนเดียวเนี่ยนะเพี้ยนไปแล้วเหรอ มึงเพี้ยนไปแล้วเหรอ เอาตัวละครเดิมกูมา เอาฟูจิสกะคนเดียวของกูขึ้นมา ดีเฮ้ยมานี่ คืนนี้ไม่คล่องแคล่วเลยนะ พอบอกเพิ่มหน่อยก็ไฟต่อไปแล้วฮะช่างมันเถอะไปซื้อไอศครีมมาทีสิ รู้ใช่ไหมสั่งค่าไอศครีมช็อกโกแลตอะ หมายถึงไอศครีมไม่ได้นายใช่ไหม เอาใช้ช็อกโก้ไงชิปช็อกโก้มันยากขนาดนี้ไงแล้ว เขาต้องรอไอศครีมหน้าขนาดไหน บอกให้ไปซื้อมาไง วิ่งแบบพี่ตูน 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 วิ่ง <coughs> ซื้อ ซื้อ ไม่น่าขนาดนี้ไอศครีมมา เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย ยังเหลือช็อกโกชิพอยู่เลยเลย ถ้าบอกว่ามันเหลือก็คือเหลือ เจ้าแข็งข้อกับเขาตอนนี้ยังมีบทเยอะใช่ไหมล่ะ ขอโทษครับผิดเอง เจ้าคิดว่าอย่างไงความสุขไม่ได้แบบนี้กับรุ่นพี่น่ะ เจ้าด่าต่อไปจะยืนในที่วางแน่นอน ไม่มีที่ยืนในวงการ อือบทพี่ บทคู่แม่งเพี้ยนๆไปมันรู้สึก <coughs> ยูจิน โอ้ยเฮีย <coughs> ยูจินออกมากูก็อยากเข้านะ ไอตรงเนี้ยแหละจะเป็นตรงที่งงที่สุด ซึ่งเข้ามาโคตรงง อันนี้ดอฟ skin ใหม่ ไม่ใช่หรอก skin ตั้งนานแล้วแหละ ไอตรงนี้ขอข้ามไปแล้วกันเพราะแม่งเสียเวลา เนี่ย ขอข้ามเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมเพราะว่าตรงนี้มันเสียเวลาพอจะ ฝันแรก มันไปทางซ้ายไม่ได้ไปทางขวาครับ สอง สามไม่เอ้า หนึ่ง สอง เปิด เริ่มเพี้ยนขึ้นมาแล้ว ทางนี้ตัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเนี่ย ซ้ายซ้ายลึกเข้าไปในความฝัน ซ้าย ซ้าย ลึกเข้าไปในความฝัน อันนี้ไง ซ้ายลึกเข้าไปในความฝัน นี่ไงเจอแล้ว วี มันจะงงไงตรงเนี้ยแหละ ผู้ชายโยฝันครึ่งเดียวขังวันนี้ข้าน่ะรอใครสักคนที่ตามหาในความฝันนานแล้ว รอใครสักคนในเพราะความฝันจำได้แค่ครึ่งเดียวม็อบไม่สิเป็นไปไม่ได้ถ้าสองคนยังหนุ่มอยู่เลยนะ ทำไมคนเดียวยุคแก่แล้วสิ มารับเจ้าสถานที่ในโลกของความ แห่งนี้ไม่ใช่ของจริง ข้าจะเชื่อเจ้าได้ยังไง ลูกข่างลูกข่าง อ่าเจ้าคิดว่าจะทำอะไรลูกข่างเนี่ยนะ หืมลูกข่างมันไม่หยุด <coughs> หมายความว่าสิความฝันสินะกลับไป พวกเราจะกลับไปหนุ่มสาวได้อีกครั้ง อื <coughs> มอืม <coughs> ไอคนที่นอนอยู่ตรงเนี้ยไอคนที่นอนตรงเนี้ยแหละมันฝันว่ามันแก่แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องมายุ่งกับมัน โอ้ยได้ อืมอืม ยูจิน ไปหายูจินกันปล่อยไป ต้องไปทางนั้นแหละ ทำไมกูต้องอยู่ในสภาพนี้ด้วยวะ มาตู้ปัดแล้ว ไปหาพี่อยู่จริงไกผู้กำกับอินเวเดอร์นี่ งั้นไปแล้วกันนะ ไม่เกิดอะไรขึ้นพูดถึงไอศครีม เฮ้ยไอศครีมไม่นะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ไม่ครับ ขออีกซีนเดียวก็จะเอาไอ้สัตว์ยังอ่านไม่จบเลย ผู้กำกับอินเวเดอร์มาช่วยไอ้ทุกคนพร้อมใช่ไหมรับบทผู้กำกับ เราตัวประกอบอย่าลืมนะต้องแสดงมันที่สุดเข้าใจแล้ว มันถ่ายกันเลยพร้อม action ไม่กิน
อ่ะบอกได้ครับ
ไม่ที่บอกว่าจะบอกว่าไม่กิน แม้แต่เบอร์รี่ฮาร์ก็ไม่มีทางฝ่าในป้องกันมันนี้ได้ สักครั้ง สักครั้ง เฮีย เออ คัดเอาไหม ตัวก็มาเหมือนเดิม ฟาดต่อหน้าแม่ง เอ้ย ฟาดแม่งคัด ดีมากเอาเกิดมาเป็นแสดงใช่หรือเปล่าไปได้มาจากไหนน่ะ ดีมากสิ่งต่อไปเจ้ามาที่ห้องข้าหน่อยผู้กำกับโอ้อยู่จริงไม่ต้องข้าบอกให้มาไงเล่าเออเออเออเข้าไปเลยเนี่ยอะไร ไม่มากชิบหาย พอดังแล้วก็เรื่องมากอย่างเงี้ยแหละ ไอ้ตรงนี้คนส่วนใหญ่ผ่านไม่ได้วิธีการผ่านคือ กดอะไรก็ได้แหละ เงี้ย เอ้ย แล้วก็ไป มันแมนแมนแมน แล้วก็แมนแมนแมน ก็เสียดายว่ะแม่งต้องเดินอ้อมไอ้เนี่ยแมนแมนอันเนี้ยแหละ เจอเลย เป็นพิเศษ ให้เขากลับบ้าน คือมันอยู่ใกล้ๆกันนะสิ มันอยู่ใกล้กันจะจะต้องอ้อมอีกเอ้ยปวดหัว จะเป็นต้องอ้อมขนาดนั้นเลยง่ายอยู่ฟะ ค่อยไปหายูจินที่หลังเอานี่ดาวทองก่อน ก็เอาให้นี่ ให้ซอส ฮอตซอส เจ็ดอ้าเพชร โอ้พระเจ้าช่วย แง่ เขาจะช่วยให้ได้สำเร็จมันมีไปสิ มันบอกว่าให้เราช่วยแบบให้มันร้องไห้หน่อย ก็ประมาณนี้แหละ โปรดจะพินเพี้ยนไป ซึ่งนี่ก็ไปเอาซอสมาให้มัน บอกว่าบอกเองไม่ใช่เหรอว่าหนังเรื่องนี้ข้าเป็นตัวเอกไง แล้วทำไมเด็กอ่อนหัดหน้าถึงทำบทดีกว่าข้า ข้าตัดสินใจในสิ่งข้าไง เปล่าแล้วไม่มีทาง แต่พวกอิเมดาพิกเจอร์ก็ยังโทรมาติดต่อข้าเลยนะรู้ไหม พอเห็นว่าข้าหนังเรื่องนี้แล้ว ต่อให้ข้าไปโผล่ในหนังของทางนั้นคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่ได้นะไม่ได้ขอร้อง ถ้าเป็นอย่างนั้น Guardian นั่นฆ่ามันซะ ฆ่าเหรอมันอาชญากรรมแล้ว ไม่ใช่แบบนั้นข้าหมายถึงฆ่าให้มา โอ้แบบเปลี่ยนบทกระทันหันสินะ ถ้างั้นจะบอกไม่ได้งั้นเหรอเปล่าคือว่าแบบนั้น อ่า เบอร์โทรเมเดอร์เบอร์อะไรนะไม่ได้นะ <laughs> ก็ได้ ข้าจะให้เจ้าเปลี่ยนใจพวกไม่ได้แน่ แน่นอนสิผู้กำกับแน่นอนอยู่แล้ว ให้ตายกระทันเปลี่ยนบทกระทันหัน <gasps> ผู้จิตกาวันนี้เยี่ยมใจสายไม่เลยว่าไหมแต่เราอยู่ในขั้นตอนนี้นะฮ่าฮ่าล้อเล่นนะแค่ล้อเล่นช่างเถอะมีอะไรจะบอกซีนนี้ต้องตายนะ What ซีนนี้กูต้องแกล้งตายแหละ เตรียมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว คือแม่งระเบิดหัวกูแตก เอาล่ะทุกคนพร้อมใช่ไหมฉากนี้เป็นฉากไฮไลท์อังกฤษ ว่ากันเถอะ พร้อม action ทุกคนเตรียมสู้ <laughs> มาเลยฮัทแบดดี้ฮัท โจมตี เอื้อ เต้น เตะกูอีก <laughs> กดสวิตช์ จิบ ฮ่าก็จะวิ่งกันเลย ระเบิดตุ่ม แม่เฮ้อเอือ ความจริงแล้วนี่แกล้งตายแหละ ฮ่าฮ่า แต่ข้าปีก่อนแล้วได้ต้องเจอสวิตมาข้าเลยเจอสวิตมากำจัดตั้งแต่สองปีก่อนแล้วแล้วที่เป็นซาสวิตสังหาร จิบ อะเตียว ความจริงเราจะไม่ตายนะคัดดีมากคนเก่งอะไรแฮร์เบิร์ตได้ซีนสุดท้ายเถอะจิบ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  จิบ แต่ใช้ความเครียดอะไรเนี่ยไม่ปัญหาเหรอแยกย้าย เออล่ะทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมสุดท้ายก็หายในทางจบตัวแล้วก็เอกสารสุดท้ายแล้วก็แอดดี้พร้อม action <coughs> ลงมาอย่างนี้นะวาเลนไทน์ท่านรออยู่ที่นี่ เดอะเซลถอดไปคู่ต่อสู้ของข้าคือวาเลนไทน์ เจ้าคิดว่าพูดอย่างได้สินะ ถ้างั้นไม่มีปัญหาแบรี่ฮาร์ดเจ้าจะไม่เหลืออะไรแล้ว ให้มารู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร ล้างแค้นให้แบรี่ยา เอือ โอ้ยเช็ด มาเจ็บไหมนั่นน่ะ ไม่เป็นไรนะอะไรไหม ไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมแต่ตรงนั้น ยูจินมากเกินไปแล้ว เขารู้ว่าวันนี้เราไม่ดีเจ้าแสดงออกมาไม่ดี ที่ไปขอโทษเลย ไม่ ไม่ว่านักแสดงผู้กำกับกับการแสดงนี่คงเป็นหนังที่ดีอยู่หรอก ค่ะไอ้ใส่แบบนี้คิดอะไรกันแน่นะ แม่ก็ได้ใจก็เป็นอย่างเงี้ยแหละนะ ข้าตั้งใจขอโทษแหละแต่ไม่รู้อะไรเหมือนกันล่ะ ผู้กำกับหนังอินเวเดอร์ท่าน มันเป็นข้อเสนอที่เจ้าจะปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วนะ ผู้กำกับเบล แอคตี้ยูจิน แบรี่ฮาร์ดคุณ และอื่นอีกมากมายเป็นตัวประกอบ ควิดแมนสิบสี่คะแนนเจ็ดจุดเจ็ดอันดับสิบเอ็ด แปดพันสี่มันจะไหวเปล่าวะ อันนี้เราเรียนเรื่อง Star Wars ต่อไปต้องเป็น อันนี้ต้องเป็น แปดพันสี่ แปดพันหกนี่แหละ ต่อไปก็หนึ่งหมื่นพอดีอันนี้พอดีเลย ชาติหน้านู่นไอสัตว์ โอเค คลิปนี้ค่อยเท่านี้แหละ